สวัสดีจ้าวันนี้สิพามาสำรวจทงนา เบิ่งสุดเบิ่งสุดสำรวจทงนะ ให้เพิ่นเบิ่งปลาเขาแน่พุ่นน่ะ ทายปลาเขางามๆ เออ งามคักปลาเขา เพิ่นเฮ็ดหน้างามเนาะ มรดกตกทอดอีพ่ออีแม่
Yes!
บัดนี้เพิ่นสิเอาคู่นี่ออกดิ
จ้ะ เอาคู่ออกมันก็ดีคือกันล่ะมันสิได้งาม
อืม เอาคู่สาออก
ให้มันเหลือแค่น้อยๆเออเฮ็ดน้อยๆเอาอืออืออือ
เฮ็ดเป็นทงนาเออ นี่เด้อจ้ะ
ลูกเมียนี่
อันนี้สระอีพ่ออีแม่ได้เฮ็ดไว้แต่เก่าเนาะสระป่า
เป็นมันปลูกบักถั่วมันเฮ็ดดีจัง
อันนั้นมันอย่างเนี้ย
อืม อันนี้เพิ่นก็ปลูกถั่ว
ดีดีดีเอาออก
ข้าวเพิ่นงามคัก
เขารุ่น
อันนี้เพิ่นก็สิเอาคู่สระทางนี้ออก
ให้มันเหลือแต่น้อยๆเดียว
ให้มันเป็นทงนา
คือมันเป็นตัวนี้น้อยเดียวบ่เป็นหยังดีแล้ว
เออ
เดินไป
ดีละ บ่บ่ต้องเปลืองเนื้อที่มันก็สิงาม
ก็ดีมันก็สิได้ มันก็สิมีพื้นที่
รักเฮ็ด
แม่นมันสิงาม
อืม เพิ่น ข้าวงามคัก
นั่น
เอาไปไว้ถ้าเฮ็ดทานมันมันหายากเด้เดี๋ยวนี้ใหม่
เขามายึดขนาดเดี๋ยวเขาบอกแต่ผู้ใหญ่ต่างว่างบเขา
พุ่น
แน่นเลยล่ะแน่น
มาฮอดที่
มาเบิ่งธง
เลยแหละ ต้นบักขาม
<laughs> พามาเบิ่งธงชมทุ่งชมทุ่ง
ต้นบักขามไม่วัด ต้นบักขามไม่นี่ แล้วก็เราก็เอาขวด
ทุ่งนา
ออก
ไป
เขาเอาแต่แขนแค่นี้แค่นี้
เออ
ก็ดีคือกันเด้
โอ้ย
เขาว่าบางอย่างเอาใส่ตำนี่เลยเนี่ย
พามาสำรวจ ทุ่งนาเด้อมื้อนี้
หน้าขนาดออกเลย
แม่น
ทุกคน
ก็โอเคนี่เนี่ย
เออ คันหน้าขนาดที่บ่มีแล้วบัดนี้
เออ
คือได้ข้าวงามแท้วะ
<laughs>
โอ้ได้ข้าวงามแท้ คุณน่ะ
ไอ้แนวแนวแนวอย่าไปยุ่งเพราะว่ามันมันเรื่องยาว
เออ
เออก็ว่าเป็นหยังดีอยู่
ได้เอาทางใดออก
เขาจะเอานี่ออกนี่ไงเอาตรงนี้ก็ตรงนู่นไหม
ดีอยู่
อ๋อ
เพราะคนต้องการเปิดตรงนี้ออกมาเขาจะเขาจะขยายพื้นที่ออกมาแล้วเขาจะเอาคนาตรงนี้ออก
เอาไปโลด เออ
เพื่อเขาจะให้มันเป็นที่เดียว
เขาตัดใหม่ไปเฮ็ดทานวัด
เออบางทีก็สิบ่ตำแล้วบัดนี้ซะอันนี้ลงไปนี่
อืมปรับให้มันสูงขึ้น
เออ
ไปเฮ็ดทาน
อุ้ยข้าวงามค่ะคุณเนี่ย
เขาเฮ็ดหน้าดีวัดเขาเฮ็ดหน้าดี
ข้าวยังเนี่ยจ้า
เขาไอ้เอียงอะไร
ข้าวปีหรือข้าวปัง
เขาปัง
ลอยลอยทุกมือลอย
มันบ่ต้องเปลืองอันนี้เฮา
อืม
มาหาตัดใหม่ไปเฮ็ดทาน
ฝุ่นซาป่า
นี่ออกเพราะว่ามันมันเปลืองตัวนี้เอาดูดออกเลย
สิเอาตรงนี้ออก
นี่ดูดออกเลย
ให้เพื่อนเอาออกโลด
เออออกเลยดีนี่ดีเอาออกไปเลยนี่
เจ้าเขาเขาใหญ่เทียมเถอะ
มาชมสวนโอ้สะออนบักแตงเพิ่นแม่ โอ้
แตงสร้าง
สิลากเอาบักแตง
แตงสร้าง
โอ้ยบักแตงสั่ง หน่วยใหญ่คักแน่ๆเฮ้ย
อืม คักว่ะ
อ่า
เป็นตาอยู่จ้ะเนาะหน้ากัน
อืม
<coughs>
พี่น้อง มาสะออนบักแตงน้ำกันคุณน่ะ
เดี๋ยวนี้มีงบมีงบฉุกเฉินน่ะจ้า
ป๊า ด ป๊าดเป็นตำแซ่บแท้บักแตงหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ธรรมชาติคักๆเลยพุ่นน่ะอือ
โอ้ยบักแตงหน่วยใหญ่แท้
พุ่นน่ะ
คุณน่ะป๊าดบักทั่วเพิ่นก็มี
อือ
โอ้แล้วปลูกผักงามผักคุณน่ะ
เอ้ยงามคักเนาะ
นี่หน่วยหนึงเจ๊
ก็ยังว่าก็ยังว่า
ปัดติโทลักเอาสะบอนเหรอ
อืม
จ้า ลักเอาสะนอนี่คุณน่ะ
พุ่นน่ะเอาไว้เอาแนว
ป๊าดบักบักแตงแล้วแม่
พาดเป็นตาแซ่บ
จะตำแสบทำไม
ซื้อซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
นั่นนั่นนั่นไปจะตำแสบค่ะวะ
อืม
โอ้ยสิได้มาลักตัวนี้แม่
อืออือ
โอ้พื้น
งาม
พุ่นน่ะไป
เก่ามันอาจจะ
งาม
ไปพุ่นไล่ไปพุ่น
ลึกกว่านี้
สองเมตรสองเมตร
อ
ไล่ไปพุ่นื
ม
อืมบ่มีแม่นเบิด
ดินเพราะว่าคนต้องดินดำมันอยู่ลึกไหม
โอ้โหโห แล้วปลูกผักงามผัก
เดี๋ยวเมตรเดียวตอนนี้
พี่ถ้าอยู่ทางพี่ก็ธรรมชาติแล้ว
โอ้ย มาชมสวนชมไฮ่ชมนา ไม่ได้มาดนไม่ได้มายามดน
มีทรายนี่ก็ปลูกอันนี้พ้องให้ว่ามันน่าอยู่
เออ
เดี๋ยวเพียงแค่น้อย
ดีแล้วล่ะ
ปลาบอนอยู่ด้วยเนี่ย
เห็นน้อยน้อยสาว
ฮะ
เต็มเลยเพียงอยู่คู่เข้าใจนะ
ติพุ่นน่ะปลูกไว้พุ่นน่ะ
อืม
พอผ่านมาเมื่อกี้จะเห็นบ่
อือเห็นอยู่
มอไซค์จอดอยู่
โอ้นี่เด้ผักเพิ่น
อือๆยาวไปพุ่นพุ่น
อืม
ไม่สาว
บักเขือฮะ
เห็นมอไซค์จอดอยู่บ่เมื่อกี้
บ่
นั่นล่ะป้าพี่
นี่ละนา
ติ
ทุ่งนา อืม
คนมาโดด
เฮาสิให้อันเข้า จกดินทางนี้ออกไปเป็นทุ่งนาเนาะจ้ะ เฮาก็สิได้เนื้อที่พื้นนาเพิ่มขึ้น ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดข้าวกันข้าวกำลังงาม อู้ยต้นมะขาม ต้นมะขามอีพอแล้วปลูกไว้แต่กี่นะ มะขามคู่กับบักกอกตำบักกอแสบเสย <laughs> เออ เมืองกำแพงเพชรเด้อจ้านี่เด้อเมืองกำแพงเพชร ข้างนั้นเพิ่นเฮ็ดป่าอ้อย อืม ป่าซานี่แต่ก่อนหลายๆเนาะ พามาชมทงนาทงนา
บัดนี้นะมือเช้าบอกพวกนี้สร้าง
มาชมทุ่งนาจ้า
เอามาคืนนะครับ
อันนี้เขาอีหยัง
มันผ่านมันอยู่เดือผ่านนี่มันมันน่าเห็นมันอยู่ มันเฮ็ดหน้านี่เนาะมันพวกคือผ่าน
อันนี้เขาอีหยังนี่วัด
เออ
เขาหน้าปังบ่ เขาหน้าปังต่อสาม
คนทะเลจังวะ
โอ้เมืองกำแพงนี่เขางามเนาะ <laughs> แม่นปะจ้า
เอากาแฟ
เขาเมืองกำแพงนี่งามบ่
โอ้ยอย่า
<laughs>
มันต้องมันเร็วขึ้นด้วยนั่นเจ้าต้องเร็วกว่ามันแซง
เอามาใส่ดิ
คนทำ
เอามันไถมันไถทางอยู่เด้
คนทำนา
เออ
มันเห็นตัวนี้จะต้องเอาควันเลยเด้
อันนี้ของไผ่นี่จ้าของโตป่ะ
เออ
ป้าดเห็ดหน้างามเถอะปะ เขางามปะ
เขาครับมันเขาครับมันหยาครับบอกในวัดนวหยาด้วยนะ
ตัวนี้ปีนตลอดเลย
เขา
ต้องปิดเอาคุณอยู่แล้ว
ผุนไปเบิ่งน้องน้ำ มาส้มทง พามาชมทุ่ง
เอาทั้งนี้ถูกแล้ว อันนี้ของผู้ใดนี่บัด
เดี๋ยวเราไปเบิ่งสระน้ำกัน สระนี่นะ
อืมทำตั้งนานแล้ว แต่มันมาใหญ่ปานนี้ตะกี้ นี่มันปีนใหญ่ตะกี้มันใหญ่นี่เสียงห่างเสียงห่างอยู่สูงอยู่
หู้อหย่างบ่แม่นหู้งู
อืม
ง่ายอยู่ตัวนั้น ส่วนเลย
ตรวจขากันนะ
สระคือเงียบแท้วะ <laughs> สระคือสิบ่มีปลาดอกเนาะเงียบเงียบ อืม
ทางนี้มันมีน้ำเหมือน
ทุ่งนา
โอ้ของมันหลายทวนทวนแล้วแต่พื้นที่มันเท มัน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 เลิกอยู่ทั้งพุ่นทั้งนี้
เข่าหน้าวาน
เออ
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่สูงกว่าหมู่นี่
เออ
ตรงตรงตรงเนี่ย
อันสีเกี่ยวก็มี อันกำลังงอกก็มี
ถ้าเขาสูบน้ำทั้งนี้
ใช่
มันไปพุ่นเลย
ครับมันจะสูงนี่มันจะสูงตะกี้เป็นเนิน
มันมีตุ่มรถมัน
เออ
อืม
ต้นคอย
อืมฝุ่น
เป็นปลา เป็นปลาสูงปลาผาก
อัน
คนทำงานคนทำนา
อันนี้ อันนี้ให้มันยืนโตกันบ่ทันได้สูบน้ำใส่บ่
อืมแล้วก็